สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องไปดูไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกร เดินทางบุกเมืองสยามแล้วก็ เมืองภูเขาไฟครับบุกบุรีรัมย์เออ งาน ขยายถนนครับ หรือว่าทำถนนลาดยาง อ๋อ ตรงนี้เป็นร่องน้ำนะครับ ดึงขยายร่องน้ำมาเพื่อให้ไหลมาจากที่สูง มาหาที่ต่ำจะได้ เปิดหน้ากว้างหน่อยครับ เอาดินก็ไปถมตรงที่มันต่ำ จะได้ระดับ เอส วาย สองร้อยสี่ ครับ รถขุดขนาด ยี่สิบ ตัน ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร สี่ เอ็ม ห้าสิบ มิตซูบิชิครับ สี่สูบเทอร์โบความเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบชาร์จระบายความร้อนได้น้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด พลังม้าครับ โอ้ จัดเต็มอุ้มดีครับคนขับ ปั๊มคาวาซากิเค สาม วี ตัวเดินคายาบ้า ไวแท็กแปดสิบครับ โรลเลอร์เจ็ดตัว แคเรียสอง กาดข้างละตัว เฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยเหล็กสองแฉกครับตรงล้อนำ อ่ะ เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม หรือเปล่าเนี่ย เอ๊แม่พ่วงนั่นนี่ อีห้าฟันครับ และบอกไฮดรอลิกสีดำสี่ตัว หมูมามเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก มิตซูบิชิพี่น้อง หลอดไฟ แอล อี ดี รถดำวิ่งแค่คันเดียว จริงน้ำหนักเขาก็ช่างนี่น่าจะนั่นแหละครับยี่สิบเอ็ดตันนั่นแหละ แต่ว่าระดับ สองร้อยก็ยี่สิบตันครับพูดรถระดับยี่สิบตัน จอทัชสกรีนนะครับ โอ้ หน้าดินสวยมากมีรถดำคันเดียวก็ ค่อยวิ่งครับวิ่งแล้วก็ถอยมา อาจจะช้าหน่อยครับ ค่าตัวปัจจุบันอยู่ที่สามล้านเก้าหมื่นนะครับสำหรับ SANY เอส วาย สองร้อยสี่ ดูแลโดยแม็กซานี่พี่น้อง อ๋อ เอ็ม สาม เอ็ม ตั้งรับ อา เค สาม บี ครับ เออ พลังเหลือเฟือครับ ข้างในก็ ห้องเก็บกว้างขวางดีนะครับ แอร์เย็นที่ชาร์จมือถือ อ่า ที่เสียบ ยู เอส บี ดูหนังฟังเพลงได้ เอ๊ะ ดูหนังได้แต่เอ้ยฟังเพลงได้แต่ดูหนังนี่น่าจะไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ขำๆ ก็ถือว่า ต้นทุนไม่แรงครับสำหรับ สองร้อยสี่ โอ้ดินเนี่ย สวยจริงครับ คันนี้ปลูกทุเรียนขึ้นนะครับ มิตซูบิชิเนี่ย ที่จริงรุ่นถ้ารุ่นเก้าเป็นหกสูบนะครับ หก ดี สามสี่ นี่สี่ อ่า อันนี้ ซี เอ็ม ห้าสิบ โอ้ โอ้ยของแท้ตัวนี้ อ๋อ รถวิ่งคันเดียวก็ไปเรื่อยๆครับ ปัดปัด เราจะทำถนนนี่ครับเนี่ย ต้องขยายสองข้างแล้วก็บดอัด ใส่ลูกรังก็ น่าจะปู จะปูลาดยางครับนะ นี่ครับตรงข้างหน้าก็จะแถมนะครับแถม เหล็กกั้นกระจกนะ โอ้ ไบแท็กแปดสิบนะครับ S A N Y Sany ใช้สติ๊กเกอร์ติด ถ้าเป็นสองศูนย์ห้าก็จะเหล็กหล่อครับนะ ปัจจุบันหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบตัวใหม่ ซี เจ เจ เค เจ็ด วี เนปเจสโก สองร้อย ซี ก็ ซี เอ็ม ห้าสิบ เค สาม บี คายาบ้าครับนะ สองศูนย์ห้า เอช ดี พี ซี อ่า โอ้จอ สี่ เอ็ม ห้าสิบ แล้วครับนะ อ๋อ โอ้ยแกอุ้มนี่นะ มาไปดูดิ ได้เยอะไหม นู่นครับ อุ้มรออยู่ อ้าว ผมชาติเจริญทรัพย์ต้องขอตัวก่อนครับ สนใจ SANY ก็สอบถามได้ หรือว่าเข้ามาดู YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สรรหารถขุดหรือว่ายานยนต์พาหนะเครื่องจักรหนักให้พี่น้องได้ชมกันทั่วทุกมุมโลกนะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ